พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสกลนครนะคะจังหวัดสกลนครค่ะได้ประถมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียพื้นที่ค่ะโดยรอบหนองหานนะคะที่ยังไม่มีระบบรวบรวมและก็บำบัดน้ำเสียในเขตอำเภอเมืองสกลนครค่ะระยะที่หนึ่งพื้นที่เทศบาลตำบลเหล่าปอแดงและเทศบาลตำบลงิ้วด่อนค่ะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะได้จัดประชุมประถมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมและก็ออกแบบรายละเอียดระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียพื้นที่โดยรอบหนองหานที่ยังไม่มีระบบรวบรวมค่ะและบำบัดน้ำเสียเนี่ยในเขตอำเภอเมืองสกลนครระยะที่หนึ่งพื้นที่ตำบลเทศบาลตำบลเหล่าปอแดงค่ะและเทศบาลตำบลงิ้วด่อนเนี่ยเพื่อเป็นการรับฟังรายละเอียดและข้อเสนอแนะจากผู้ศึกษาโครงการและประชาชนนะคะที่มีส่วนได้ส่วนเสียค่ะในพื้นที่รอบโครงการโดยมีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่ดำเนินโครงการนะคะเข้าร่วมประชุมค่ะ
นายวสันต์สารนันท์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครค่ะได้กล่าวว่าจังหวัดสกลนครมีแนวโน้มในการขยายตัวของชุมชนเมืองอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งชุมชนที่อาศัยอยู่โดยรอบหนองหานไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลเหล่าปอแดงเทศบาลตำบลงิ้วดอนเทศบาลตำบลธาตุนาเวงเทศบาลตำบลฮางโฮงเทศบาลตำบลเชียงเครือและเทศบาลตำบลท่าแร่ค่ะมีลักษณะเป็นชุมชนเกษตรกรรมหากไม่มีการจัดการน้ำเสียชุมชนโดยรอบหนองหานแล้วก็เพิ่มการบริหารจัดการบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพแล้วเนี่ย แหล่งน้ำธรรมชาติของชาวสกลนครค่ะน้องสุอาจจะเสื่อมโทรมลงได้ค่ะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตของชาวสกลนครได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะดังนั้นนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครจึงได้ตระหนักถึงปัญหามลพิษที่เกิดจากน้ำเสียค่ะที่จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำหนองหานและคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยรวมของจังหวัดสกลนครค่ะและเห็นว่าปัญหาน้ำเสียนะคะก็อีกเป็นอีกประเด็นสำคัญเร่งด่วนค่ะที่จะต้องดำเนินการแก้ไขฉะนั้นนะคะเพื่อให้การจัดการน้ำเสียของพื้นที่โดยรอบหนองหานเนี่ยเป็นไปตามหลักวิชาการและมีประสิทธิภาพสู่ความยั่งยืนเนี่ยจึงได้มีการจัดโครงการดังกล่าวค่ะโดยดำเนินการนำร่องในพื้นที่เทศบาลตำบลเหล่าปอแดงและเทศบาลตำบลงิ้วด่อนค่ะและก็จะขยายผลในพื้นที่อื่นๆต่อไปค่ะ
ค่ะ